และแล้วก็เจอคิ้วลึกหนาๆแบบนี้เอ้ยนะครับคิ้วล็อกนี่พี่น้อง FC ครับอ่ะมาเบิ่งครับซับลงไปครับไซเตอร์ซับคิ้วมันลงไปนะครับคิ้วลึกแบบนี้ต้องซับให้รอบเด้อพี่น้อง FC ครับ อ่ะซับรอบแรกก็ทำการแทงระวางคิ้วลงไปนะครับ งัดมันขึ้นมานะครับ มันสิมีห้อยพามันนะแต่ไพ่เบิ่งกันไกลๆนะครับอ่ะนะครับ มาตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง FC ดูกันใกล้ๆเด้อนะครับ ปั๊บปั๊บ นะครับ คิ้วมันจะมีห้อยงัดอยู่หม่องนี้นะครับ งัดมันออกมาปั๊บแบบ 4นะครับคิ้วเนี่ยเลิกแห้งนะครับพี่น้อง FC นะครับ1424นะตัวนี้นะครับ งัดมันขึ้นมารถตักนะครับกระทะแตงนะครับกระทะแตง นะครับ ปกติมันกระทะมันบ่แม่นแบบ4เด้อพี่น้อง FC ครับอันนี้เป็นกระทะแตงนะกระทะคือจังบวกยางพันนะครับยางพันคิวลึกนะครับสไตล์เดียวกันเลยนะครับงัดมันออกมานะครับ ฮ้อนแห้งนะครับเบิ่งเหงื่อบ่าวยุงนี่สภาพ มันภาพนะครับผมแดดนะครับแห้งนะครับวันนี้แดดแห้ง อ่ะไปดูกันเรื่อยๆนะครับผมไปนะครับ ตีมันออกมานะครับ นี่นะครับคิวมันนะครับอุ้ยลุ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 ยอ่ะ ปั๊บตี ปั๊บ ตี ปั๊บ ตีนะครับตีคิวล็อกมันออกมาครับ ปั๊บ เรางัดนะครับเหล็กกระจางก็ต้องใหญ่ๆยาวๆนะครับเหล็กกระยางแตงนะครับเหล็กกระยางแตงนะครับปั๊บ ปั๊บมันออกมานะครับเบิ้งพี่น้อง FC นะครับ เลิกขนาดเลยนะครับผม เข้าไปด้านในนะครับตัวนี้ส่วนร้ายแล้วด้านในมันไม่ค่อยติดเด้อนะครับ คันนี้ด้านในมันไม่ค่อยติดนะครับ แง่งานมันออกมานะครับมันสิติดด้านหน้าแทนนะครับยางตัวนี้มันเป็น แท็กมันหนานะครับแท็กมันหนา มันบ่แม่น1,400ธรรมดานะครับมันเป็น1,400แต่งนะครับ1,400แต่งนะครับ นะครับมันติดทั้งหน้าแทนนะครับเห็นบ่นี่นะครับแต่ว่าก็พอออกได้นะครับบ่ต้องใช้ลมดันนะครับพอออกได้อยู่นะครับ ดึงหมุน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 ออกมานะครับ เสร็จแล้วมันจะติดจุบลมนะครับเราต้องแทงข้อจุบลมลงไปก่อนนะครับ แทงลงไปเลิกๆนะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็งัดออกมานะครับ เสร็จแล้วดึง ดึงอีกแล้วนะครับดึงอย่างเดียวนะครับผมนะครับ มันติดข้อจุบลมจักหน่อยนะครับตบข้อจุบลมมันออกมาก่อนนะครับ ปั๊บ เสร็จแล้วก็ดึงมันออกมาครับ เห็นบ่พี่น้องขอบหนาบ่ นี่นะครับ1,424ด้วยนี่แต่มันเป็นแท็กขอบหนานะครับดึง ดึงมันออกมาอย่างอีกดึงโอ้ออกยากกว่านั้นแท้อ่ะนี่ครับเห็นบ่ครับ ขอบมันสิหนากว่าชาวบ้านเขาจักหน่อยนะครับแต่ว่าเอามาใส่ยางรถตักได้นะครับผม ดึงออกมาแล้วก็ทำการ หาหัวนะครับนี่นะครับแล้วก็ทำการเจียปะลงไปเด้อนะครับ ปะสตีมเย็นนะครับอ่ะยกขึ้นไปใส่ครับประกอบเข้ามาแล้วก็ยกขึ้นไปใส่นะครับ เร่งดีๆนะครับเร่งข้อจุบลมให้มันแม่นๆนะครับให้มันตรงกันเด้อ นะครับเสร็จแล้ว นี่นะครับ ดันข้อจุบลมลงไปในฮูนะครับ ให้แม่นๆ นะครับ ปั๊บ ปั๊บ ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ แบบซี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ดันเข้าไปได้ครับ พี่น้อง FC ครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไปเบิ่งข้อจุบลมไว้นำนะครับ ว่าข้อจุบลมมันตรงบ่ มันเบี้ยวบ่นะครับ เล็งให้มันตรงนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ตามด้วยใส่คิ้วใหญ่นะครับ ใส่คิ้วล็อกหนาๆ เข้าไปนะครับ แบบซี้เลยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ตีเข้าไปนะครับ คลิปนี้ดีนะครับ สาระดีแชร์กันออกไปนะครับ ฝากติดตามบ่าวยุงคนทำยางไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ให้สำหรับพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับ ตี ตี ตีเข้าไปนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ครับ สวัสดีครับผม